กูอยู่ตึกป้ายมันอยู่ตึกป้ายสามตัวกูยัดมัน
เออเด
มันจะยัดกู
ยัดมันอ่ะ ต้องไปหลงไม่ออก
โอ้โหไม่ออก ไม่ออก ได้ปืนดีด้วยนะกูบอกให้M4 สองกระบอกกูไม่มีเกราะมันมี AK สองกระบอก
เจ็บครับตัวนั้นอ่ะ
ปัก
อุ้ย พี่ อุ้ยก้อยตรงนี้พี่ผมบอกเลย ไหวเฮ้ย ไม่ใจพี่
มันเน็ตนะ
ผมเนี่ยพี่มันโดดมาหาผมโอ้โห ก้อยมันลากพี่มันลากพี่ก้อยหน้าประตูก้อยหน้าประตูมัน drop shot พี่เอามันพี่เออเฮ้ย
สวยพี่
เฮ้ย
เอาเปล่าเอดับอะมาเอา
ไม่พี่มีรถมามีรถมามีรถมาถนนพี่ ก็ยิงหน่อยพี่มันชนพี่ยิงหน่อย
ไม่เห็น
มาชุบพี่มาชุบ คอนเขียวพี่คอนเขียวหรือไหว
ย้ำให้ได้ย้ำย้ำย้ำ
ตี
อ๋อระเบิดนะ
หลังซ้ายพี่
เอ้ยอยู่ซ้ายมือแล้ว
ผมเห็นแล้วบ้านสองชั้นซ้ายมือ
มาละชิดละ
Okay, request.
เฮ้ยเพื่อนมันมาแล้ว
เข้าหินไปแล้วพี่
หลังหิน
ใช่
ป๊อปมันตรงนู้นตัวหนึ่ง
Marked a location.
ตรงไหนพี่
นอกวงอ่ะอ้อมขวามาละ ที่พี่มาร์ค คิดแล้วมั้ง
มาดีวะเฮ้ย
หมอดิครับ โอ้ยตัว โอ้โห
ดาวอ่ะพี่
ไม่ดาว
ล็อกหนึ่งพี่ก้อย
น็อกหนึ่ง
แต่ผมขับรถไป
อีกหนึ่ง
เอาป้า ตายหมดพี่ วิ่งขวาแล้ว สี่ตัวพี่ที่นี้สี่ตัว
ไหนพวกเขาเหรอ
ใช่พี่ตรงนี้สองตัว
Watch out!
สองพี่ตรงผมอะ
Retreat! No lingering! You guys go ahead. I'll go through. Get in the
น็อกอีกเหลือตัวเดียว เขาเหลือตัวเดียวพี่ผมโดนขวายิงกับแตก
I need ammo!
ทำใช่ไหม
ไม่ซ้ำ
หมดเหรอ
ตัวสุดท้ายขึ้นคิวป่ะล่ะ
ขึ้นพี่
เออตัวสุดท้ายขึ้นคิว
พี่หน้าบ้านเหลือตัวซ้ายตัวเดียวหมดสวย
ตาย
สุดยอดเลย
กินไก่เฉย
เฮ้ยกินไก่ได้ไงวะโอ้โหตึงเลย ตึงเกินอ่ะ
เชด โหดเกิน
ตึงเกินอ่ะโอ้โห กินไก่เฉย
ไม่ ไม่เสียแรงที่พี่ถ่ายทอดวิชาให้
เย่โด
<laughs>
ไอ้การยังอยู่เว้ย
เฉยเลย
โบ้จริงเหรอเฮ้ย มันป๊อปแลมโบ้นี่หว่า